หมิ่นประมาทมาตรา 326 นะฮะปอประมวลกฎหมายอาญา ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้น เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สำหรับมาตรา 327 นี้ก็ เหมือนคล้ายกันนะฮะแต่ว่าเป็นการกระทำความผิดต่อ ผู้ตายนะผู้ที่เสียชีวิตนะโทษเหมือนกันเลยแต่ว่า คนที่จะร้องทุกข์แทนผู้ตายก็ให้บิดามารดาคู่สมรส หรือบุตรของผู้ตาย ที่ถูก เสียชื่อเสียงที่ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษดังบัญญัติไว้ในมาตรา 326 นะโทษเหมือนกันเลยนะแต่ทำกับผู้ตาย 326 ทำกับคนเป็น 327 ทำกับคนตายนะฮะ โทษก็1 ปีนะคุก1ปีแล้วก็ 20,000 บาท โทษปรับกันมาในอดีตนะโทษอาจจะเบากว่านี้นะ ปัจจุบันก็โทษหนักขึ้น